สวัสดีครับ Sneak Run Test ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้ายี่ห้อ Puma นะครับ และรุ่นนี้เป็นรุ่น MagMax Nitro นะครับ เป็นรองเท้า Puma ที่ให้โฟม Nitro มาเยอะที่สุดนะครับ ตัวนี้นะฮะให้มาเน้นๆหนาๆเลยนะครับ สีขาว silver สวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับตัวพื้นเนี่ยเขาจะค่อนข้างกว้างเลยนะนะครับ เวลาเราใส่เดินวิ่งใส่เหยียบพื้นเนี่ยสบายๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Puma Grip นะครับโฟม Nitro นะครับ ตัวนี้นะครับโฟม Nitro เนี่ยให้มาเยอะนะครับ drop ส้นเท้านะครับกับปลายเท้าเนี่ยอยู่ที่แปดนะครับให้มันหนาๆแน่นๆเลยนะครับรองเท้ารุ่นนี้ก็วิ่งแบบ easy running นะครับนะห้า หก เจ็ด แปด วิ่งสบายๆเลยนะครับ ตัวหน้าผ้านะครับระบายอากาศได้ดี ตรงนี้ก็สามารถดึงขึ้นมาได้นะครับ หรือใครจะใส่เดินเร็วนะครับนะนุ่มสบายนะครับ แต่สีเนี่ยนะครับใครที่กลัวเลอะหน่อยนะครับ ก็ไปซื้อสเปรย์กันเลอะมาพ่นนะครับนะเพราะว่าสีเนี่ยมันสวยจริงๆนะครับ บางคนก็แพ้สีนะนะครับนะก็แก้ไขปัญหาด้วยการซื้อสเปรย์กันเลอะมาพ่นนะครับ ตัวลิ้นรองเท้านะครับก็เป็น knit นะใส่สบายจริงรองเท้ารุ่นนี้นะครับ วิ่งได้เลยครับ วิ่งเช้าเย็นนะครับ ตอนเช้าตอนเย็นหรือใครจะเดินแบบ burn ๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับ ใส่สบายนุ่ม firm นะครับ cushion เนี่ยให้มาเยอะมากๆ ใครสนใจทักกันเข้ามาได้ครับ Sneak Run Test ครับ